วันนี้ผมจะมารีวิว dartzone matrixfire นะครับ ตัวนี้นะครับคำว่า Fire นะครับ ต้องมีนี่แหละนี่เลยนะครับถ่าน alkaline นะครับนี่ ที่สำคัญก็คือแถมลูกมาให้ สามสิบ ลูกนะครับ ลูกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงข้างๆกันนี้ก็จะมีกล่องใส่ลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปิดกล่องนะครับ เปิดง่ายนะครับนี่ ไม่ต้องกลัวว่ามันพังเร็วหรือเสียง่ายนะครับ เพราะว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าคุณภาพเกรด A นะครับ ทุกคนนี่ผิวจะด้านๆ texture จะด้านๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น grip นะครับ grip ที่สามารถปรับระดับได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัววาง scope นะครับนี่ Product Green นะครับ สามารถใช้ได้กับทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น scope ตัวนี้นะครับนะครับ สามารถถอดมาใส่ตัวนี้ได้นะครับนี่นะครับ Product Green นะครับ โมดูลของเขาก็คือสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ เหมือนจะเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่กดตัวนี้นะครับ ก็จะยิงไม่ได้นะครับ นี่ ผมลองดูแล้วนะครับ เหมือนจะเป็นตัวล็อกนะครับ นี่ ตัวช่วยยิงนะครับ นี่เทคจง texture นะครับ เหมือนจริงเลยนะครับ เหมือนหลุดมาจาก AirDrop เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หันมาดูด้านหลังนะครับ ทุกคนนี่ก็จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ Fire over สามสิบโอ้ทุกคน ตัวนี้ยิงครั้งเดียวสามารถยิงออกมาได้สามนัดนะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ลูกนะครับ นี่ มาใส่ด้านข้างนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดกล่องนะครับเมื่อแล้วก็เอาลูกใส่เลยนะครับ ยิงทีละสามลูกนะครับ super fast นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็จะบอกนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น hand grip นะครับ ทุกคนนี่ ลูกก็จะบรรจุมามาแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่ครับ ลูกก็จะใส่แบบนี้นะครับ อย่าใส่ผิด อย่าใส่กลับด้านนะครับ ถ้าใส่กลับด้านนี่ไม่ไปแน่นอนนะครับ hand grip นะครับ นี่ Force grip นะครับ ตัวนี้ สามารถปรับระดับได้นะครับ ทุกคนนี่อย่างเท่มากเลยนะครับ นี่ที่สำคัญนะครับ นี่แถมลูกมาให้นะครับสามสิบลูกนะครับ ตัวนี้เท่มากเลยครับ ทุกคนตัวนี้ ตัวนี้จะขาดตลาดไปช่วงหนึ่งนะครับ ทุกคนขาดตลาดไปช่วงหนึ่งนะครับ ทุกคนสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าคลิปของผมเลยนะครับ นี่ เพราะว่าตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีมากนะครับ ถ้าสมมติว่าสินค้าตัวนี้หมดไปก็คือต้อง pre-order เท่านั้นนะครับนี่นะครับ เท่มากเลยครับ สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ